GR Sport นะครับนะมาคู่กับ Hybrid Mid มาคู่กับ Hybrid Mid นะครับใครถูกใจคันไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ผมบอกเลยว่าวันนี้ สอง คันผมรีวิวเต็มละเอียดตัดสินใจได้เลย คันนี้ปี ยี่สิบสอง คันนี้ปี ยี่สิบ คันนี้เป็นไฮบริดถ้านึกถึงความประหยัดต้องคันนี้นะถ้านึกถึงความประหยัดต้องคันนี้นะสวยเรียบหรูนะครับ แต่ถ้านึกถึงความซิ่ง ความสปอร์ตนะช่วงล่างปรับเซ็ตใหม่ตามสไตล์ GR นะครับต้องคันนี้เลย แล้วออปชันเยอะมาก ออปชันเยอะเบาะไฟฟ้าคู่หน้า Adaptive Cruise Control Lane Keep เกียร์ Paddle Shift ล้อแม็กทรงสปอร์ตขอบ สิบเจ็ด นะ ต้องบอกว่าช่วงล่างโคตรดี ช่วงล่างโคตรดีและภายในอย่างสวย ภายในโคตรสวยคันนี้ นี่ดูภายใน รถปี ยี่สิบสอง warranty ศูนย์อยู่ครบหมดทุกอย่าง กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับ หน้าจอ touch screen นะ แอร์มีกรองอากาศ มีที่ฟอกอากาศมาให้นะครับนะภายในดูครับ ดูภายในครับ เห็นหัวหมอนไหม ปั๊มมาอย่างดีโลโก้ GR แท้แท้ป้ายแดงมือเดียวไมล์สี่หมื่นสี่คันนี้นะ หนึ่งจุดแปด GR Sport เป็นรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีพอดีด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีพอดีด้วยนะครับ กล้องถอยเซ็นเซอร์หลัง สอง จุดนะครับ diffuser ด้านท้ายนะครับ มีให้หมด ครบครบครับ ครบครบครับนะหรือจะเป็นไฮบริดล้อแม็กขอบ สิบหก รัดด้วยยาง Continental นะครับ ถ้าใครประหยัดต้องคันนี้นะการันตีเลยนะ ไอเนี่ยที่มันขึ้นอยู่หน้าเรือนไมล์ตอนนี้มันคือ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลลิตร สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่ผมเนททอโต้นะครับ ก็วันนี้นะอยู่ที่บริษัททอโต้แล้วผมมีรถ สองคันแล้วมีสองคันผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นท็อป เป็นรุ่นท็อปหนึ่งคันและอีกคันหนึ่งเป็นตัวรองท็อปโคตรประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับวันนี้ผมมีสองโฉมเลยนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจะเห็นได้เลยว่ากันชนหน้า minor change นะมันแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะ เพราะว่าตัวนี้คือ หนึ่งจุดแปด GR Sport คันนี้คือ หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid นะเป็นตัวกลางนั่นเองนะครับคันสีดำนะคันนี้เป็นตัว Hybrid นะคันนี้เป็นตัว Hybrid ดูโลโก้ด้านหน้าเห็นเลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับมันจะไม่มีพวก Adaptive Cruise Control ให้ แต่ว่าเรื่องประหยัดน้ำมันยืนหนึ่งเลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นเลยนะ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลลิตรคันนี้นะถ้าใครที่นึกถึงความประหยัดนะครับผมบอกเลยว่า Altis โฉมนี้โคตรประหยัดถ้าเป็นไฮบริดนะถ้าเป็นไฮบริดก่อนหน้านี้เรามีสีเทาที่เป็นไฮบริดไฮคันนั้นขายไปแล้วนะคันนั้นขายไปแล้วนะครับระบบด้านหน้านะครับไฟเป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light มีให้นะครับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกเพราะว่าเป็นตัวรองนะครับล้อแม็กก็จะเป็นขอบ สิบหก นะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับกันชนเนี่ยด้านหน้าเนี่ยอย่างสวยอย่างหล่อนะสีดำแท้เดิมโรงงานเป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับคันนี้เสนอขายในราคา ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ นะครับล้อเป็นขอบ สิบหก นะ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ดิสเบรกสี่ล้อรัดด้วยยาง Continental นะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับด้านข้างกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวตรงปลาย นะครับนะมือเปิดเป็นโครเมียมคันนี้นะครับภายในต้องบอกว่าสวยเลย สวยแบบกริบเลย เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับเบาะคนนั่งปรับ manual นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับเนี่ย เบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับแต่ว่า multifunction เฉพาะฝั่งซ้ายนะครับเอาไว้ปรับ ที่ control วิทยุอย่างเดียวนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ห้าพัน กิโลหนึ่งสามห้านะหนึ่งสามห้านะครับหน้าจอนะครับเป็นจอ standard ติดรถนะครับเป็น touch screen เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี และดูค่า ระบบการทำงานของเครื่องยนต์ไฮบริดได้นะครับในจอตัวนี้ตัวเดียวเลยแล้วก็ระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับเป็น single zone นะครับเป็น single zone นะครับ wireless charge มีให้อยู่ด้านล่างนะครับ wireless charge อยู่ด้านล่าง นะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ ซี วี ที นะครับโหมดการขับขี่มีให้สามโหมดนะครับมี อี วี Mode แล้วก็ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเป็นแบบอัตโนมัตินะมี auto brake hold นะครับปลดล็อกอัตโนมัติได้เลยนะครับในรถ Toyota Altis โฉมนี้นะครับแล้วตัวเบาะนะครับเดินไง สปอร์ตจ๋าสปอร์ตสุดๆคันนี้ สปอร์ตมากๆนะสปอร์ตมากๆนะมือปงมือเปิดนะครับลืมภาพ Altis เดิมๆไปได้เลยนะถ้าเจอ สำหรับโฉมนี้นะ นะภายในด้านหลังอย่างสวย ภายในด้านหลังอย่างสวยนะครับมีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับมีแอร์ตอนสองให้เรียบร้อยนะครับเบาะเป็นเบาะหนัง นะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วตัวเบาะของ Altis เนี่ยพับได้ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับมันมีที่กดอยู่ตรงนี้ นี่ กดให้สุดแล้วพับเบาะลงมานะพับเบาะลงมาคือพับลงมาอย่างนี้เลยนะคว่ำหน้าลงมาเลยนะครับ ที่พับได้เพราะว่าอะไรมันเพิ่มห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้อีก นะครับอย่างเช่นใครใส่ของเนี่ยในฝาท้ายเนี่ยแล้วก็มันเกิดยาวใส่ไม่หมดนะเราพับเบาะแล้วก็ทิ่มเข้าไปได้เลย นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะปกติการพับเบาะแบบนี้ในรถเก๋งซีดานจะมีไม่กี่รุ่น จะมีไม่กี่รุ่นนะครับไฟท้ายก็เป็น Full แอล อี ดี Full แอล อี ดี นะครับกล้องถอยมีให้โลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับไฟทับทิมมีให้ครบซ้ายขวาเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะครับคันนี้คือไฮบริดมิดนะครับถ้าเป็นเรื่องประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยนะยืนหนึ่งเลยยี่สิบกว่ากิโลลิตรจริงๆตัวเครื่องยนต์เป็นตัวเครื่องยนต์เดียวกันกับเอ่อ Corolla Cross Corolla Cross นะครับเพราะฉะนั้น ประหยัดน้ำมันได้แบบ ยี่สิบห้านี่แบบ standard เลยนะถ้าขับแบบดีๆนะไม่กระโชกโฮกฮากนะ นะครับทำได้สบายๆนะอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด ปีสองพันยี่สิบสอง นะไม่ใช่ท็อปสุดดิเกือบสุดนะมันมี จี อาร์ ที่เป็นไฮบริดด้วย นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สี่หมื่ สี่พัน กิโลนะครับรถป้ายแดงมือเดียวนะครับปี สองพันยี่สิบสอง warranty ศูนย์อยู่ครบหมดเลยนะรับประกันทุกอย่าง รถทั้งสองคันนี้ warranty ศูนย์ยังอยู่ครบนะคันไฮบริดเนี่ยอยู่ครบ สาม อย่างเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล ห้า ปีนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ สิบ ปีนะระบบไฮบริด ห้า ปีอยู่ในคันนี้หมดเลยนะครับพอมาถึง จี อาร์ Sport นะครับเอกลักษณ์เด่นๆเห็นไหม กันชนล้อแม็ก ไฟหน้าโลโก้ minor change หมด นะ minor change หมดนะครับผมชอบไฟหน้ามากเลยนะมันสวยมันคมมันเฉี่ยวมาก นะพอเป็นตัวน้ำมันเนี่ยมันจะไม่มีเลนสีฟ้าในโคมถ้าไฮบริดมันจะเป็นเส้นสีฟ้านะครับ นะด้านหน้าโลโก้เป็นสีดำแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control มาให้นะล็อกความเร็วตามคันข้างหน้าแล้วก็แจ้งเตือนการออกนอกเลน นะครับพอมาถึงล้อแม็กเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตนะครับขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นแม็ก two-tone นะครับทั้งสีขาวและสีดำ นะ เป็นแม็ก two-tone นะครับตัวแม็กเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เขาจะปัดเงาด้านขอบๆมานะครับตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับแล้วก็ตัว จี อาร์ Sport เนี่ยจะได้ช่วงล่างใหม่ ช่วงล่างใหม่นะครับปรับเซตให้ตามอารมณ์ จี อาร์ เลยคือแบบ จี อาร์ รู้อยู่แล้วว่าช่วงล่างต้องแบบ firm เหนียวหนึบนะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็นโช้คแบบ มา MacPherson strut นะครับด้านหลังก็เป็นตัว coil spring นะพร้อมเหล็กกันโคลงนะเกาะถนนขับดีนะแรงโคตรเลยแรงมากสำหรับ Altis ตัว จี อาร์ เนี่ยค่อนข้างหายากนะครับค่อนข้างหายากเลยยอมรับเลยว่าหายากจริงๆนะครับในบรรดามือสองนะครับถ้าเป็นตัว Altis จี อาร์ Sport เนี่ย ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีนะครับแล้วดูโคมไฟแท้นะ เขามันจะมีโลโก้อยู่ข้างใน จะมีโลโก้อยู่ข้างในนะไม่รู้มองเห็นไหมอ่ะเนี่ยเห็นละ นะโลโก้โกอิโตะ นะครับปกติมันจะแปะอยู่ข้างโคมใช่ไหมแต่อันนี้อยู่ด้านในเลยอยู่ด้านในเลยนะครับ นะแล้วก็ด้านหลังนะมี diffuser ให้เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ถอยสองจุดพร้อมกล้องนะครับแล้วก็โลโก้ จี อาร์ Sport นะตรงขวามือตรงนี้ นะครับ นะตัวรีโมทเป็นกุญแจ smart keyless เป็นรีโมทนะเปิดปิดฝาท้ายทำได้หมด นะครับพร้อมปุ่ม push start นะแล้วก็ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าและ จี อาร์ นะ สวยตรงไหนรู้ไหมนี่เดี๋ยวผมให้ดู สวยจริงยอมรับเลยว่าข้างในเนี่ย สมบูรณ์มากนะครับ นะตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วดูแผงประตูเขานะ ดูสีตรงนี้ เป็นดำแดงเป็นแดงแบบแดงเหลือบๆนะสวยจัดเลยคันนี้ นะกระจกเป็นไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับ central lock ปรับพับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับดูสีนะเป็นไงสวยไหมผมบอกแล้วว่าสวยมากคันนี้นะครับแล้วก็ได้ออปชั่นเสริมเข้ามาจะเป็นไฟสูงอัตโนมัติ นะครับพอกดแล้วเขาก็จะปรับสูงต่ำของเขาเองนะครับผมนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ตัวเบาะนะตรงหัวหมอนเนี่ยเขาจะปั๊มโลโก้ จี อาร์ มา เขาจะปั๊มโลโก้ จี อาร์ มานะครับแล้วโทนสีก็จะเป็นดำแดง จะเป็นดำแดง นะโคตรสวยสวยจริง นะคันนี้เลขไมล์สี่หมื่นสี่นะพวงมาลัยเป็นแบบ full multi function เลยนะมีทั้งซ้ายและขวา ซ้ายและขวานะมี lane keep นะมี adaptive cruise control นะใช้ควบคู่กับ cruise control นะครับแล้วก็ระบบไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับแล้วก็ระบบเกียร์ paddle shift ระบบเกียร์ Paddle Shift นะเนี่ยที่ปัดน้ำฝนออโต้นะมีเกียร์ Paddle Shift หน้าจอเป็น touch screen เหมือนคันไฮบริดเลยนะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้เหมือนกัน single zone เหมือนกัน แต่ว่าตัวคันนี้นะจะมีกรองอากาศนะที่ฟอกอากาศนาโนมาให้นะครับ wireless charge เหมือนกัน โหมดการขับขี่คันนี้มีโหมดเดียวนะ จะได้เป็นโหมดสปอร์ตโหมดเดียวผมเลยบอกว่าโคตรซิ่ง ขับสนุกตืดๆแน่นอนนะครับนะถ้าใครอยากได้ประหยัดก็ไปไฮบริดถ้าใครอยากได้สวยซิ่งแรงสีดำนะก็มา จี อาร์ Sport ได้เลยผมบอกเลยว่ารุ่นนี้หายากมาก หายากมากนะครับนะคันซ้ายนะครับคันซ้ายนะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาท ห้าแสนเก้าหมื่น บาทคือคันนี้นะครับนะเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันกิโลนะรถ warranty ศูนย์อยู่ครบนะคันนี้สามอย่าง ส่วนคันนี้ปี ยี่สิบสอง warranty ศูนย์อยู่ครบเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นพิเศษ จี อาร์ Sport นะครับต้องบอกว่าสุดสปอร์ตสุดหล่อสุดลงตัวครับ